บทที่สี่สิบหก แซมรู้แล้วใช่ไหมปาสกวันกับเอมิลกำลังจะหาเงินจะซื้อม้าซื้อที่ซื้อทางสำหรับทำคอกม้าอย่างที่พ่อเขาเคยมี มิสซิสโรชาสนทนาข้ามโต๊ะอาหารมายังคนตรงหน้าเธอ ค่ะ ทรายแก้วตอบเสียงแผ่วเบาเต็มที ตั้งแต่กลับมาจากงานเฟียสต้าและการแสดงม้าคราวนั้น หล่อนก็พบเอมิลิอาโนเฉพาะในชั่วโมงที่เขาสอนเท่านั้น เขาไม่ได้พูดถึงโลซาน่าหรือแม้จะบอกให้หล่อนรู้ว่าปาสกวันพูดอย่างไร ภายหลังจากเกิดเรื่องราวเมื่อครั้งม้าตัวสวยเกิดเจ็บป่วยจนเดือดร้อนไปทั่ว ด็อกเตอร์ออสการ์หัวเราะหึ่ๆอย่างอารมณ์ดี <laughs> ฉันก็นึกอยู่เหมือนกันว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆ อาเลอันโดรก็พูดพูดให้ได้ยินอยู่นะเรื่องเอมิลหาเงินตัวเป็นเกลียวยังนึกเลยว่าเขาจะแต่งงานซะละมั้ง นี่จะเอาเงินไปลงทุนสร้างคอกม้าซื้อม้าเชียวหรือนั่น ค่ะฉันก็คุยกับแม่ของกิโก้ เจ้าของคอกที่ รานโซเดลชาโรก็เป็นเพื่อนกันนี่คะปาสกวันทำงานเป็นลูกจ้างที่นั่นด้วย นี่เขาเอาเงินไปลงทุนหาที่หาทางได้แล้วนะคะกำลังจะซื้อม้า แล้วก็จะหาเครื่องไม้เครื่องมือฉันก็เลยรับจะติดต่อช่วยเหลือเขาเรื่องห้องแลบกับการผสมพันธุ์ม้าเขาดีใจยกใหญ่เชียวค่ะ มิสซิสโลชาคุยต่อไปด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เราเคยทำมาแล้วก็พอรู้อยู่ว่าจะต้องทำอะไรบ้างฉันกำลังสั่งของหลายอย่างจากอเมริกานะคะออสการ์ เขามีทุนพอแล้วหรือ เห็นจะยังไม่พอกระมังคะคงต้องกู้ละมั้ง ฉันได้ยินกิโก้บอกว่าเขาทำงานหลายอย่างนี่กลางวันก็สอนหนังสือถ้าไม่มีใครตามเขาไปเล่นดนตรีพวกมาริอาชีเพื่อนเก่าเขาก็มาชวนกันไปบางอาทิตย์เขาก็ไปเล่นที่โชซิมิลโกแล้วก็เวลาแสดงชาเรอาดาเขาก็ยังไปอยู่บ่อยๆนะคะ ปาสกวันบ่นๆเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะ ออสการ์เปรยกับภรรยา ก็น่าเห็นใจอยู่หรอก อาเลอันโดรบอกฉันว่าเขารักม้ามากตอนพ่อเป็นหนี้นี่ขายที่ขายทางขายม้าหมดนั่นเขาเสียใจมากทีเดียวเชียวนะ นี่ถ้าเรื่องนี้จะเป็นแรงหนุนสักก็ไม่รู้ถึงได้ตั้งอกตั้งใจว่าจะมีคอกม้าเป็นของตัวเองให้ได้นี่นะ มิสซิสโลชาถอนใจยาว ความรู้สึกและสำนึกของเอมิลเป็นอย่างไรนั้นเธอเข้าใจดีเท่าๆกับตนเองเช่นกัน เมื่อตอนที่เขากำลังทำงานอยู่กับเรานี่ฉันก็พอรู้ล่ะค่ะว่าเขาเอาใจใส่ม้าทุกตัวที่คอกเหลือเกินแต่แม่ยักษ์ก็รู้ว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรแน่นอนก็ตอนที่เขารู้ว่าเรามีคอกม้าฉันเห็นเขาดีใจแทบจะกระโดดทีเดียว เสียงคนข้างๆคุยขึ้นมาอีก แล้วเขาได้ที่ทางแถวไหนล่ะคะเธอถามต่อไปในที่สุด โอ้ยออกนอกเมืองไปไม่เท่าไรหรอกออสการ์ตอบภรรยาอย่างอ่อนโยนพลางรู้สึกและนึกรู้ถึงความรู้สึกและอารมณ์ของหล่อนไม่น้อย ถ้าเขาทำได้สำเร็จฉันจะดีใจมากเชียวล่ะค่ะคุณเฟโร โรชาพึมออกไป เขาเป็นคนทำอะไรจริงจังไม่เลาะแหละเห็นได้ชัดๆก็ตอนฝึกแซมเรื่องที่จะขี่ม้ายังไงล่ะคะคุณจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไมล่ะ เสียงถามอย่างอ่อนโยน กงซิต้าแล้วก็เจฟเคยบอกฉันหลายหนนะคะว่าเอมิลเครียดมากเรื่องการฝึกม้าคราวนั้นเย่คนครัวแกยังกลัวๆเลยว่าแซมจะเลิกสักกลางคันบิลน่ะเอาจริงแต่ก็ยังไม่เท่าเอมิลนะคะแต่ผลก็ออกมาดีเยี่ยมจนฉันนึกไม่ถึงทีเดียว ด็อกเตอร์ออสการ์หันมาทางหญิงสาวที่นั่งข้างๆพลางพูดอย่างเอ็นดูขึ้นมาว่า แซมได้โบสีน้ำเงินแถมได้ถ้วยด้วยยังไงล่ะ มิสซิสโลชาหัวเราะออกมาได้ เมื่อวันที่เราไปเฟียสต้าแซมก็ทำได้ดีอีกตามเคยไม่เสียแรงได้ครูดีคราวนี้เอมิลมีคอกม้าเองคงได้ขี่ม้ากันบ่อยๆแล้วนะดีใจไหมจ๊ะ สายแก้วเงยหน้าขึ้นยิ้มเหนื่อยๆเต็มที หล่อนไม่มีวันอาจหาญไปขี่ม้าของเอมิลเป็นอันขาดแค่เรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เหลือจะพอ เขาพูดพูดกับฉันว่าเขาจะรับงานหนังสือจาก National Geographic แล้วก็อีกเรื่องเร็วๆนี้ด้วยนะเธอ ออสการ์บอกภรรยา เกี่ยวกับ งานโบราณคดีน่ะหรือคะใช่ใช่รายงานที่เขาทำให้หนังสือสมิธโซเนียลอะไรนั่นตีพิมพ์แล้วไงรับงานใหม่คราวนี้ก็คงเพราะจะเอาไปลงทุนเรื่องคอกม้าอีกตามเคย แล้วเขาจะเขียนเรื่องอะไรหรือคะ หมู่บ้านเตโปตะลาน รายงานชุดนี้ฉันว่าเข้าท่าทีเดียวนาฟังโครงเรื่องย่อๆไม่เลวเลยแต่ฉันน่ะ อดเป็นห่วงวิธีหาเงินของเขาอยู่นะเฟโร ชาริอาดานะหรือคะ สายแก้วยังคงนั่งฟังเงียบๆหล่อนพลอยนึกไปถึงวันที่เขาควบม้าเต็มฝีเท้าในสนาม แล้วกระโดดลงจากหลังม้าซึ่งกำลังวิ่งไปยังม้าอีกตัวหนึ่งเสียงมัมถอนใจยาวก่อนจะพูดว่า ฉันกำลังจะพูดทีเดียวว่ามันน่ากลัวถ้าเขาจะเล่นแค่ดนตรีมันก็ไม่เสียวไส้เท่าไหร่หรอกนะคะ คุณไปรู้อะไรมาอีกละนี่เขาจะทำอะไรล่ะคะทีนี้น่ะ สายแก้วมองเห็นมิสซิสโลชา ใจคอหล่อนก็ไม่เป็นปกติเลยตั้งแต่ได้ยินเรื่องที่เอมิลจะออกไปแสดงกีฬาโลดโผนเสี่ยงอันตราย ทำไม หล่อนจะต้องเป็นห่วงเป็นใยเขามากมายจนเกิดเหตุอย่างนั้นก็ไม่รู้ โอ้ยอาเลอันโดรว่าเขาจะไปเป็นปิกาดอร์เขาทำมาแล้วเห็นว่าชำนาญพอๆกับการแสดงไอ้เจ้าบทปาโซเดลาโมเอเต้อะไรนั่นเชียวนา ปิกาดอร์ยังไงล่ะคะ เฟโรโซชาขมวดคิ้ว เออเฮอฉันก็ลืมไปว่า ยังไม่เคยพาเธอไปดูเขาสู้วัว ออสการ์หัวเราะเบาๆอย่างนี้ไงไอ้กีฬาสู้วัวที่นี่นานาเขาแบ่งออกเป็นฉากๆเหมือนละครนั่นแหละเฟโร สายแก้วถอนใจลึกใจเต้นขึ้นมาทีเดียว ละครบนเวทีเล่นยังไงกีฬาสู้วัวเขาก็เล่นคล้ายๆกันนั่นแหละมีสามฉากผู้พูดคุยอย่างอารมณ์ดี คุณไปดูมากี่ครั้งแล้วล่ะคะนี่ฟิสซิสโลชาถามสามีโอ้ยหลายหนเต็มที ออสการ์หัวเราะฮือๆดูจนรู้หมดแล้วว่าเขาทำกันยังไงบ้างไอ้สามฉากที่ว่ามานี่นาเขาเรียกว่าเตซิโอสยังไงล่ะพวกปิกาดอนี่เขาจะนั่งบนหลังม้าแล้วก็มีฉากการแสดงของพวกบันเดริยาสหรือผู้ช่วยโตเรโรที่เราเรียกกันว่ามาทาดอร์เอหรือนักสู้วัวนั่นแหละ แล้วก็ถึงฉากสุดท้ายที่โตเรโรเขาแสดงกันบทเสียวสยองสุดขีดของกีฬาสู้วัวนี่ เอมิลเขาไปฝึกมาจากไหนล่ะคะคุณเอ้าลืมไปแล้วหรือว่าเขาอยู่กับม้าโตมากับม้า เด็กเล็กที่นี่นะนะพอโตวิ่งได้ก็เล่นกีฬาคอริด้ากันแล้ว เฮ้ย คู่สนทนาถอนใจใหญ่ แค่ฟังฉันก็ยังเสียวไส้แล้วนะคะนี่เอมิลเขาจะต้องทำอะไรบ้างล่ะคะคุณคงไม่ต้องไปฆ่าวัวหรอกนะคะ โอ้ยไม่สิไม่ไม่ พวกปิกาดอร์บนหลังม้านี่เขามีหน้าที่ขี่ม้าเอาหอกเอาหลาออกมาตอนที่พวกผู้ช่วยของโตเรโรออกมาล่อวัวด้วยผ้าแดงสักครู่ ใครจะเรียกยังไงก็ช่างเขาเถอะนะฉันนะว่าพวกปิกาดอร์บนหลังม้านี่ออกมาทำให้วัวมันหมดกำลังแล้วก็เป็นเครื่องทดสอบให้โตเรโรรู้ว่าจะจัดการยังไงกับเจ้าเขางงนั่นละ คุณว่ามันเสี่ยงอันตรายมากไหมคะออสการ์ฉันฟังฟังดูนะถึงจะไม่ใช่ตัวนักสู้วัวโตเรโรอะไรนั่นก็จริงแต่นึกนึกตามที่คุณพูดก็ยังน่ากลัวอยู่ดี เอ ก็พูดยากนะ ด็อกเตอร์ออสการ์นิ่งคิดอยู่ครู่ก่อนจะกล่าวต่อไปว่า อะไรอะไรในสนามสู้วัวมันก็อันตรายทั้งนั้นแหละเธอไม่ใช่ว่าอยู่บนหลังม้าแล้วจะอันตรายน้อยกว่าคนบนดินเจ้าของคอกวัวก็อยากให้วัวมีกำลังมากๆยิ่งทำให้ปีกาดอบนหลังม้าตกม้าได้เท่าไหร่ก็มีชื่อเท่านั้น มิสซิสโลชาส่ายหน้าเบาๆพูดอะไรไม่ออก โตเรโรเองก็ชอบใจนะเธอเพราะว่าถ้าปิกาดอกับเจ้าวัวสู้กันนั่นถึงพลิกถึงขิงเท่าไหร่กำลังวัวก็หมดไปตั้งหนึ่งในสามแล้วละ โอ้ยอย่างนั้นก็อันตรายนะสิคะใช่ใช่ เขามีปิกาดอทีละหลายๆคนนะเฟโล คนแรกที่เอาหอกไปแทงวัวนั่นเขาว่าเป็นพวกมือใหม่ๆเพิ่งเข้ามาฝึกแล้วคนชำนาญหน่อยก็จะตามเข้าไปช่วย ผู้พูดหัวเราะเห่อๆอย่างอารมณ์ดี ก่อนจะเล่าต่อไปอีกว่า คนบนหลังม้าเองก็เสี่ยง อาเลอันโดรเขาพาฉันไปดูหลายครั้งไอ้ชุดที่ปิกาดอใส่บนหลังม้านั่นก็หนักเอาการเขามีเกราะสวมที่ขาทั้งสองข้างนะทั้งเครื่องทรงนั่นนะเห็นจะหนักราวๆเจ็ดสิบกว่าปอนด์เข้าไปแล้วละมั้งถ้าวัวมันริดมากเล่นกันจนตกจากหลังม้าแล้วก็เป็นลุกเองไม่ไหวทีเดียว สายแก้วพยายามจะไม่นึกถึงภาพน่ากลัวเหล่านั้นแต่หล่อนก็ห้ามใจไม่ได้อีกเช่นเคย แม่ ทำไมเขาถึงเลือกกีฬาเสี่ยงอันตรายอย่างนั้นล่ะคะคุณนี่นึกยังไงถึงมาเป็นนักโบราณคดี อ้าวเธอก็ ออสการ์หัวเราะนึกขันภรรยาไอ้ที่วิชาที่เรียนนี่มันก็เอาไว้ทำมาหากินนี่นะเป็นวิชาที่เขารักส่วนกีฬานั่นมันก็อีกเรื่องสิบางคนชอบเล่นเทนนิสเล่นกอล์ฟรถแข่งยังไงล่ะ แต่เอมิลเขาชอบกีฬาบนหลังม้านี่ไปว่าเขาได้ยังไงกันล่ะเธอจ๋า ดีแล้วล่ะค่ะที่ไม่มีลูกไม่มีเมียโอ้ยนั่นมันก็ไม่เห็นจะเกี่ยว มิสซิสโลชาส่ายหน้าช้าๆ ฉันก็ว่าเกี่ยวอยู่ดี ไม่เหมือนเล่นเทนนิสหรือตีกอล์ฟนะคะ เอมิลเป็นคนเม็กซิกันนะเธอ กีฬาที่มีชื่อของเขาก็ชาเรอาดาแล้วก็คอริดานี่แหละ ฟังต่อไหมล่ะ ด็อกเตอร์ออสการ์ถามภรรยา ค่ะ แล้วใครจะล่อวัวไปให้พระเอกนักสู้วัวล่ะคะ ผู้ช่วยบันเดริยาส พวกนี้จะล่อให้วัวมันออกมาจากปิกาโด ส่วนพวกหลังนี่นะ เขาก็มีสามฉากเหมือนกัน เพราะจะต้องพยายามปักหลาวสีสวยๆ บนไหล่วัวให้ได้ นี่ก็เสี่ยงอันตรายขึ้นไปอีกหน่อย โตเรโรฆ่าวัวตอนไหนล่ะคะ มิสซิสโลชาถามสามี ตอนสุดท้ายยังไงล่ะ เธอต้องไปดูเองถึงจะรู้ อาทิตย์นี้อาเลอันโดรเขาก็ชวน ไปไหม เอมิลจะเป็นปีกาดอนะ วันนั้นด้วยอ่ะ ไปไปเชียร์เขาหน่อยเป็นไง แซมล่ะ สายแก้วยังกล่าวอะไรไม่ออก แค่ฟังคร่าวๆ หล่อนก็เย็นไปทั้งมือและเท้าอยู่แล้ว ไปนะแซม ไม่เคยเห็นเลยไม่ใช่หรือจ๊ะ มิสซิสโลชาคะยั้นคะยอ กิโก้ก็คงจะมาชวนหรอก ค่ะ หล่อนรับคำ นี่ คุณได้ข่าวมาเรียหรือเปล่าคะ เฟโรหันไปถามสามี ยังตื้อเอมิลอยู่ละมั้ง ด็อกเตอร์ออสการ์หัวเราะฮือๆพลางกล่าวต่อไปว่า โอ้ย แกก็คงจะพยายามจนสุดฤทธิ์สุดขีดนั่นแหละ ฉันก็บอกแกแล้ว แกไม่เชื่อ เอมิลน่ะ ไม่ใช่คนที่จะเป็นคนเจ้าสำราญ พากินพาเที่ยว เต้นรำหรูๆ อยู่แต่ในเมืองอย่างหุ่นเขาสักหน่อย ไอ้ท่าโกโก้หุ่นเพรียวๆ หนวดเก๋ๆ แล้วก็ปริญญา พี เอช ดี ต่อท้ายชื่อ นั่นมันก็เรื่องนึง เนื้อแท้มันก็อีกเรื่อง คราวนี้ยายนั่นก็เลยรู้ฤทธิ์ จะอดทนไปได้สักกี่น้ำก็ไม่รู้สินะ สายแก้วยังคงเป็นฝ่ายนิ่งฟังเงียบๆ ดูเหมือนว่าลุงออสการ์จะเปรียบเปรยเอมิลไม่ผิดความจริงนัก เขาเป็นคนซีเรียสนะ เฟโร ที่จะมาเรียนแล้วก็มาเรียกเอาตัวไปมั่วอยู่พักใหญ่ๆ ก็คงเพราะเป็นฤทธิ์กำลังหนุ่ม อยากจะมีประสบการณ์ว่าอย่างนั้นเถอะ ยายนั่นแกก็ชอบไอ้พวกที่เป็นหนุ่มรูปหล่อแบบลาตินอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าจะ flirt ให้เต็มที่ ไม่รู้หรอกว่ามาเจอเอาคนซีเรียสแบบนี้ ฉันว่าฉันรู้จักเขาดีอยู่หรอกค่ะ มิสซิสโลชาพึมพำเบาๆ ฉันก็รู้ ถ้าเขาไม่จริงจังเราก็จะเรียนจนจบหรือคราวนี้ก็อีก เห็นหรือเปล่า เขาตั้งใจจะทำอะไรแล้วเราก็ไม่เลิกไม่แพ้ง่ายๆหรอก ฉันว่าเป็นนักต่อสู้ที่ใช้เดียดทีเดียวนา เพียงแต่วิธีการมันน่ากลัว เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบนี้มันก็เลยน่าเป็นห่วง แล้วแม่ของกิโก้ว่าปาสกวันก็ห่วงเขานะคะน่ะ โอ้ย อย่าว่าแต่พี่ชายเขาเลย ฉันก็เตือนเขาแล้ว แล้วเขาว่ายังไงล่ะคะ เขาบอกว่าเขาจะอยากเป็นเจ้าของคอกม้าให้ได้นี่ ท่าทางเขาจะต้องทำให้สำเร็จซะด้วยสิ ฉันก็เลยหมดคำพูด บอกเขาไปแล้วว่าฉันอยากจะช่วยเขา เรื่องรายงานเกี่ยวกับหมู่บ้านพวกเตโปชรานนั่นน่ะ คุณจะเริ่มเมื่อไหร่ล่ะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาเรื่องภาษานาวัตทนอยู่นา ยังไงแล้วก็ เอาแซม ไปนะ ไปดูนักสู้วัวด้วยกันนะอาทิตย์นี้ เตรียมไปให้ครบนะ กระเช้าดอกไม้ ขวด ก้อนอิฐ ลูกไม้เน่าๆ แหมคุณ มิสซิสโลชา หัวเราะออกมาได้ อ้าว ฉันพูดจริงๆนะ ถ้าโตเรโร่ไม่แสดงให้ดีแล้วก็เป็นได้รับขวดแตก ลูกไม้เน่าแน่ๆ แทนดอกไม้ หรือว่าเงินกันบ้างแล้วก็ไม่เชื่อคอยดู สายแก้วถอนใจยาว นึกไม่ออกเหมือนกันว่า หล่อนจะทนดูกีฬาอาบเลือด อาบเนื้อ แบบนี้ไปได้นานสักแค่ไหน จบ บทที่สี่สิบหก เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็น คำแนะนำ ติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ